สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนในหน่วยที่สี่ค่ะกฎข้อที่หนึ่งของ thermodynamics นะคะ วัตถุประสงค์นะคะของบทนี้นะคะ อาจารย์ก็จะทำเป็นสอง อี พี นะคะ อี พี แรกก็คือเพื่อคำนวณกฎข้อที่หนึ่งของ thermodynamics ของระบบปิดนะคะ ส่วน อี พี ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคำนวณกฎข้อที่หนึ่งของ thermodynamics ของระบบเปิดนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนของระบบปิดก่อนนะคะ ระบบปิดคืออะไรนะคะ ก็คือระบบที่มวลนะคะ มวลไม่สามารถผ่านเข้าออกในระบบได้นะคะ แต่พลังงานนะคะ สามารถที่จะถ่ายเทเข้าออกในระบบได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ สมการสมดุลพลังงานของ thermodynamics หรือกฎข้อที่หนึ่งของ thermodynamics กล่าวไว้ว่าพลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายไปได้ แต่พลังงานสามารถที่จะเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้นะคะ ซึ่งสมการนี้นะคะเราได้เรียนแล้วนะคะในบทที่สามนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างเอ่ย มี Q ลบ W เท่ากับ delta E หรือเท่ากับ delta U บวก delta เค อี บวก delta พี อี นะคะ ถ้าบรรทัดนี้นะคะเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่หน่วยนะคะ หน่วยก็จะอยู่ในรูปของกิโลจูล ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ก็คือเป็นจำเพาะละนะคะ เราจะต้องหารด้วยมวล Q ส่วนมวลหรือ M นะคะ จะเป็น Q ตัวเล็ก W ส่วน M จะเป็น W ตัวเล็ก ทุกอย่างก็จะเป็นตัวเล็กหมด และหน่วยของมันก็จะกลายเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวนะคะ Q คืออะไร Q คือความร้อนสุทธินะคะ ก็คือเป็นความร้อนที่ถ่ายเทเข้าออกในระบบ สองนะคะ W คืองานสุทธินะคะ งานสุทธิก็คืออาจจะเป็น งาน ทางไฟฟ้านะคะ งานทางกลก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ พลังงานรวมนะคะ ซึ่งพลังงานรวมนี้จะเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างพลังงานภายในก็คือ U นั่นเอง พลังงานจลน์นะคะ ก็คือ เค อี และพลังงานศักย์นะคะ ก็คือมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ ส่วนพลังงานจลน์ก็คือมีการเคลื่อนที่ในแนวราบ และมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อ่ะ อันนี้คือ ค่าความหมายของตัวแปรแต่ละตัวนะคะ แล้วนะคะ ซึ่ง จากสมการนะคะ จากสมการ ตัว ข้างบนนี้นะคะ งานนะคะ จะเห็นได้ว่างานเราจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือกรณีที่ห้อยด้วย B W ห้อยด้วย B ก็คือ งานที่เกิดจากการขยายตัวของขอบเขตนะคะ บวกกับ W other ก็คืองานอื่นๆนะคะ งานอื่นๆก็คืองานทางไฟฟ้างานทางกลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีใบกวนเข้าไป เพราะฉะนั้นใบกวนเกิดการหมุนได้ก็คือจากมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็คือ มีการ เป็นทางกลนะคะ ส่วนงานทางไฟฟ้าอาจจะมีทางการนำขดลวดเข้ามา ขดลวดความร้อนเข้ามาต้มน้ำเพื่อให้น้ำเดือด เป็นต้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ พลังงานภายในนะคะ พลังงานภายในเกิดจากอิทธิพลต่างๆ เช่น การหมุนและการสั่นของอิเล็กตรอน การเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรือการเกาะกลุ่มทางเคมีของโมเลกุล ซึ่งพลังงานภายในนี้จะเกี่ยวข้องกับอนุภาคเล็กๆที่อยู่ในสารอยู่ในสสารอยู่ในอย่างเช่นของน้ำนะคะ ของน้ำหรือตัวโครงสร้างหรือโมเลกุลของ อ่าวัสดุหรือวัตถุที่เรานำมาพิจารณานั่นเองนะคะ ซึ่ง U นะคะ U ถ้าเป็นของเหลวนะคะ ถ้าเป็นของเหลว ก็จะมีทั้งเป็น liquid แล้วก็ I นะคะ แล้วเราก็จะแปลงรูปออกมานะคะ จาก U ตัวใหญ่มาเป็น U ตัวเล็กนะคะ แล้วเราก็จะได้สมการที่ใช้นะคะ สมการที่ใช้ในการคำนวณกรณีที่เป็น ของผสมอิ่มตัวก็จะกลายเป็น U เท่ากับ ยู เอฟ บวก เอ็กซ์ ยู เอฟ จี นั่นเอง นะคะ ซึ่ง ยู เอฟ F ห้อยก็คือเป็น liquid หรือเป็น fluid นะคะ ส่วน ยู เอฟ จี ก็คือความต่างของ ก๊าซกับ fluid นะคะ X คืออะไร X ก็คือคุณสมบัติของ I นะคะ หรือหรือสัดส่วนของ I นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้ามันอยู่ในรูปของ ของผสมอิ่มตัว หรืออยู่ในสถานะของของผสมอิ่มตัว เราจะต้องใช้สมการนี้นะคะ ในการหาค่า U ออกมา ซึ่ง ยู เอฟ และ ยู เอฟ จี เราจะได้จากการเปิดตาราง thermodynamics นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างที่ สี่ขีดสอง นะคะ อ่า ถัง อ่า ถังที่มีวัตถุแข็งเกร็งนะคะ เป็นวัตถุแข็งเกร็งนะคะ ประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ประกอบไปด้วยสองส่วนเท่าๆกันนะคะ ในส่วนแรกนะคะ จะบรรจุน้ำ เอช ทู โอ เห็นไหมคะ เอช ทู โอ อ่า มีมวล ห้า กิโลกรัมนะคะ มี P pressure สองร้อย กิโลปาสคาล นะคะ แล้วก็ ที หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นี่คือสถานะที่หนึ่ง นะคะ อ่า และโจทย์บอกว่านะคะ และโจทย์บอกว่า และส่วน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ เป็นพื้นที่ว่าง และมีแผ่นกั้นเป็น partition กั้นอยู่นะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ มีพลังงานความร้อนเข้ามา พลังงานความร้อนเข้ามาทำให้น้ำมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพิ่มสูงขึ้นขึ้นมันก็เลยดัน partition partition ตัวนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปจนเต็มพื้นที่ถังนะคะอ่ะแล้วทีนี้โจทย์ต้องการหาอะไรนะคะ โจทย์ต้องการหาข้อ A นะคะ ข้อ A ปริมาตรของถังนะคะ ข้อ B คือ pressure นะคะ pressure ตรงไหน pressure final ก็คือตัวสุดท้ายนั่นเอง pressure สองนะคะ พี สอง นั่นเองนะคะ และก็ heat transfer หรือความร้อนที่เข้าไปในระบบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาดูนะคะในข้อ A คำนวณได้ยังไงนะคะ คำนวณนะคะ เราก็จะต้องหา V ใช่ไหม หา V ปริมาตร เราจะต้องมีการเปิดตาราง เอ สี่ นะคะ เพื่อหา วี หนึ่ง ก็คือ V ตัวเล็กนั่นเองที่ของเหลว ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เราเปิดตาราง เอ สี่ เราจะได้ค่านี้ออกมา นักศึกษาลองเปิดตามอาจารย์นะคะ อ่า แล้วก็นะคะ วี หนึ่ง ปริมาตรที่หนึ่งนะคะ ปริมาตรที่หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ M คูณด้วย V ตัวเล็กหนึ่งนะคะ ก็คือเอาค่าที่ได้จากการเปิดตารางมาแทนค่าเข้าไป ส่วนมวลโจทย์กำหนดให้แล้วนะคะ ก็คือ ห้า กิโลกรัม ก็คูณออกมา เราก็จะได้ปริมาตรที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถังนะคะ ถังก็จะมีปริมาตรเท่าไหร่คะ อ่า นี่คือปริมาตรที่หนึ่ง เขาบอกว่าถังสองส่วนเท่ากัน แสดงว่าก็ก็คูณสองเข้าไป เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ข้อ B นะคะ ก็คือ final pressure นะคะ final pressure หาจากยังไง เราก็ไปดูมันเกิดการขยายตัวใช่ไหมคะ เกิดการขยายตัวแสดงว่าปริมาตรก็คือเท่าไหร่คะ อ่า ปริมาตรก็คือเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราหาร m เข้าไปนะคะ หาร m เข้าไป มวลคงที่ใช่ไหมคะ มวลคงที่มวลไม่สามารถเข้าออกได้เนาะ ระบบปิด มวลคงที่ เพราะฉะนั้น วี สอง นะคะ V เล็กสอง ก็คือเอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วย m นั่นเอง จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ อ่า แล้วเราก็ไปเปิดตาราง เอ สี่ เช่นเดิมนะคะ อ่า เปิดตาราง เอ สี่ เช่นเดิมนะคะ ไปหา วี เอฟ กับ วี จี นะคะ ที่อะไร ที่ T เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะคะ ก็จะได้ค่าออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทราบว่า เฮ้ย ไอ้ วี สอง นะ มันอยู่ระหว่างช่วง วี เอฟ กับ วี จี เพราะฉะนั้นสถานะของมันคือ Sat Liquid Vapor Mixture หรือ Sat Mixture นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะสุดท้ายก็คือเป็น Sat Mixture สังเกตได้จากรูปนี้เขาก็ใบ้มาให้แล้วนะคะ มันอยู่ระหว่างเส้นภูเขาสองฝั่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น Sat Mixture นั่นเองนะคะ เราถ้าเป็นกรณีที่เป็น Sat Mixture เราก็เอา พี Sat มาตอบได้เลย ก็คือ พี สอง เท่ากับ พี Sat ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เท่ากับ สามจุ หนึ่งหกเก้าแปด เปิดตาราง เอ สี่ นะคะ นักศึกษาลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ และทีนี้แล้ว heat transfer เข้ามาเท่าไหร่ เราก็จะต้องอาศัยสมการนี้นั่นเองนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มี Q แน่นอนนะคะ มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ไม่มี เราก็ตัดพจน์นี้ออกนะคะ มีพลังงานเคลื่อนที่ไหมคะ ไม่มีนะคะ มีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ก็ไม่มี มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งไหม ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสมการสุดท้ายของเราก็จะเหลือเป็น Q in เท่ากับ delta U ซึ่งมันแปลงได้จาก M มวลคงที่ใช่ไหมคะ มวลคงที่นะ ระบบปิด คูณด้วย U สองลบ U หนึ่งนะคะ ซึ่ง U หนึ่งหาได้จากการเปิดตารางนะคะ เอ สี่ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ส่วน U สอง นะคะ ก็คือ the quality at final อ่ะ เรารู้ว่า U สอง สถานะที่สองเป็น sat mixture สิ่งสำคัญที่ต้องหาก็คือ เอ็กซ์ สอง นะคะ ซึ่ง เอ็กซ์ สอง หาได้ไง ก็หาจาก V สอง ลบ วี เอฟ ส่วนด้วย วี เอฟ จี ก็คือเอา วี จี ลบ วี เอฟ นั่นเอง ก็จะได้ค่า x ออกมานะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปแทนค่าค่ะ U สอง นะคะ เท่ากับ ยู เอฟ บวก เอ็กซ์ ยู เอฟ จี ก็แทนค่าเข้าไป ยู เอฟ ได้จากการเปิดตารางนี่ใช่ไหมคะ ยู หนึ่ง เนาะ บวกกับ อ่ะ ค่า x อันนี้คือค่า x ก็มาแทนลงไปนะคะ คูณด้วยอะไรคะ ยู เอฟ จี นะคะ ยู เอฟ จี ก็เปิดตารางเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ค่า U ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่า U แต่ละตัวไปแทนกลับไปแทน เราจะได้เป็น Q เท่ากับ ห้า คูณด้วย ยู สอง ลบ ยู หนึ่ง นะคะ อ๋อ รู้สึกว่าอาจารย์จะแทนค่านี้ผิดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนักศึกษาช่วยอาจารย์ด้วยนะคะ อ๋อ ไม่ผิดไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ เพียงแต่มันต่างกันแค่ทศนิยม อ่ะ โอเค ถูกแล้วนะคะ อ่ะ Q เท่ากับนะคะ ห้า คูณด้วย ยู สอง ลบ ยู หนึ่ง ก็จะได้ค่า Q in เข้าไปก็คือ ศูนย์จุดสองห้า กิโลจูลนั่นเองค่ะ เอนทัลปีนะคะ สำหรับ เอนทัลปี ก็เป็นคุณสมบัติทาง thermodynamics ของสารตัวกลางนะคะ ก็คือหมายถึงผลรวมของพลังงานภายในนะคะ กับผลคูณของความดันและปริมาตร ซึ่ง H เท่ากับอะไรคะ U บวก พี วี นะคะ ถ้าทำให้เป็นตัวเล็กก็คือหาร M เข้าไปนะคะ ก็คือ H เท่ากับ U บวก P pressure นี่คือ P ตัวใหญ่อยู่แล้วนะคะ คูณด้วย V ตัวเล็กนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างคือสมการที่ ตัวอย่าง ยกตัวอย่างที่ สี่ขีดสาม นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นลูกสูบนะคะ piston cylinder นะคะกระบอกสูบเนาะ บรรจุอ่าบรรจุ Sat water vapor นะคะ Sat vapor ก็คือไออิ่มตัว เขาบอกสถานะมาให้แล้วนะคะ สถานะที่หนึ่งคือไออิ่มตัว ยี่สิบห้า กรัม นี่คือมวล นะคะ ต่อไปค่ะ มี pressure เท่ากับเท่าไหร่คะ พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง เนาะอ่าสถานแสดงว่าสถานะ เห็นไหมสังเกตเส้นตรงตรงนี้นะคะ มี P pressure เท่ากันก็คือ สามร้อย กิโลปาสคาล นะคะ และ a resistance heater within the cylinder is turned on and pass a current อ่ะมีขดลวดไฟฟ้าค่ะ ให้ความร้อนเข้าไป ขดลวดไฟฟ้าให้ความร้อนโดยที่มี อ่ะกระแส ศูนย์จุดสอง แอมป์นะคะ มี อ่าค่าความต่างศักย์ ศูนย์จุดหนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ นี่คือซอสของมันนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มี heat loss หรือ Q out นะคะ Q ที่มัน ถ่ายเทออกไปเนี่ย สามจุดเจ็ด กิโลจูลนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อ A นะคะ เขาให้หาอะไรคะ หาความสัมพันธ์ show that for a closed system for boundary work ดับเบิลยู บี นะคะ ดับเบิลยู บี ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรและการเปลี่ยนแปลงของ delta U นะคะ หาความสัมพันธ์ออกมาให้อยู่ในรูปของ delta H นะคะ หาสมการออกมาให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ delta U กับ delta H นะคะ ข้อ B หา final temperature นะคะ หา ที สอง นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้สมการตั้งต้นเหมือนเดิมก็คือ Q ลบ งานเท่ากับ delta U บวก delta เค อี บวก delta พี อี ไม่มีการเคลื่อนที่ ด้วยความเร็ว ไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ พลังงานศักย์พลังงานจลน์เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะเหลือแค่สมการนี้นะคะ Q ลบ W other ลบ ดับเบิลยู บี เท่ากับ ยู สอง ลบ ยู หนึ่ง นะคะ อาจารย์กระจายลบเข้าไปนะคะ อาจารย์กระจายลบเข้าไปมันก็เลยอยู่ในรูปแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแปลงนะคะ แปลง ดับเบิลยู บี ก็คือการ ขยายตัวของลูกสูบนั่นเอง ก็คือ P คูณด้วยปริมาตรสองลบปริมาตรหนึ่ง ปริมาตรสองมีค่าเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เท่ากับ ยู สอง ลบ ยู หนึ่ง นะคะ ซึ่งพจน์นี้ก็คือ ดับเบิลยู บี นั่นเองนะคะ P เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลงสมการได้เป็น Q ลบ W other เท่ากับ ยู สอง บวก พี สอง วี สอง อันนี้คือเราจับกลุ่มกัน ให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ของ U บวก พี วี ซึ่งเราจะได้เป็น เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง นั่นเอง นี่คือสมการที่เราจะต้องใช้ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหา Final Temperature จากสมการนี้แหละที่เราหามานะคะอ่าเราก็แทนค่าเข้าไป W outer คืออะไร W ที่เกิดจากขดลวดไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่าเราก็แทนค่าเข้าไป วี ไอ delta T V ความต่างศักย์ I คือกระแสเวลาเท่าไหร่เราก็คูณเข้าไปนะคะทำให้เป็นกิโลจูลในหน่วยของกิโลจูลก็จะได้ เจ็ดจุดสอง กิโลจูลเดี๋ยวนักศึกษาลองไปกลับทบทวนอีกทีนึงนะคะ แล้ว เอช หนึ่ง ล่ะ เอช หนึ่ง ได้จากไหน เอช หนึ่ง ได้จากการเปิดตารางที่ เอ ห้า P pressure สามร้อย กิโลปาสคาลนะคะ สถานะคือ Sat vapor ได้ เอช หนึ่ง ออกมาที่ เอช จี เท่ากับเท่านี้นะคะ ลองเปิดดูนะคะนักศึกษาถ้าไม่เปิดเราก็จะไม่ทราบนะคะว่ามาจากไหนนะคะอ่าต่อไปค่ะ ข้อ B เรายังหาไม่จบนะคะ หลังจากที่เราได้สมการออกมาแล้ว เราก็แทนค่านะคะ งานนะงานที่เกิดจากขดลวด เจ็ดจุดสอง กิโลจูล มี Q out ก็คืองานออกใช่ไหมคะ งานออก สามจุด เอ่อ ขอโทษค่ะ พลังงานที่ถ่ายเทออก สามจุดเจ็ด กิโลจูลนะคะ คูณด้วย M นะคะ ก็คือมวล เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง นะคะ เอช สอง เราต้องหาจากตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายค่าออกมาได้เป็น สองพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดเก้า กิโลจูลนะคะ ซึ่งเราจะเอา เอช สอง ตัวนี้ค่ะ ไปเปิดตารางอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดตารางที่ P pressure สามร้อย กิโลปาสคาลนะคะ เอช สอง เท่านี้เราจะได้ T temperature สอง ออกมาเท่ากับ สองร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งค่าตัวนี้หาได้จากตาราง เอ หก นั่นเองนะคะ ต้องฝากนักศึกษานะคะ ให้ไปหัดเปิดตารางตามที่อาจารย์เฉลยออกมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในห้องเพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ อาจารย์ฝากคำคมนิดนึงนะคะ ความพยายามเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำโจทย์ได้นะคะ เราอยากทำข้อสอบได้ เราจะต้องพยายามนะคะ ซึ่งความพยายามคือการลองคิดตามอาจารย์ ลองเปิดตารางตามอาจารย์ ลองคำนวณตามอาจารย์ดูนะคะ ถ้าได้ผลตามอาจารย์ปุ๊บ แล้วคุณลองปิดแล้วก็ทำเองโดยที่ไม่ต้องดูอาจารย์ นั่นแหละคือความพยายามนะคะ คุณก็จะทำข้อสอบได้นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ